ตอนนี้คุณตากำลังให้อาหาร แย้นะครับ เป็นมะม่วงสุก วิ่ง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 เร็วเร็วไปไปไปกินครับ ตอนนี้มีแย้เป็นเพื่อนดีกว่ามีเพื่อนแย่ๆ ตอนนี้เป็นสัตว์เลี้ยงประจำถิ่นนะครับ ว่าจะเอาไปขึ้นทะเบียนอยู่ จะตัดเบอร์หูก็ไม่รู้ตัดยังไงครับ มีอยู่ประมาณหลายสิบตัว
ตัวก็ ยึดถือ ตกกันแล้วที่ บ้านนอกเขา
ครับ มันมันส้มจ้ะ เออเจ็บไรเนาะ
เจ็บไร
ก็น้องโซกเนาะเจ็บไป
วิมันเอา เดินโอยโอยโอยในเวโอยในเวเจ้า
จะเปิดเป็นแหล่งท่องเที่ยวนะครับ เป็นสัตว์สงวนเป็นแหล่งท่องเที่ยวประจำบ้านนกยูงเงิน สวนแย้ตะเว็ด กำลัง หัดให้อาหารในมือนะครับ บางวันก็ทะเลาะกันกับแย้ ตัวเล็กๆออกมาไม่ได้แล้วครับไก่จิก วิ่งวิ่งวิ่งตัวนั้นได้แล้ววิ่งแล้วครับ ศูนย์อนุรักษ์แย้แห่งประเทศไทยโอ้ได้ไหมเนาะศูนย์อนุรักษ์แย้บ้านนกยูงเงิน แย้เลี้ยงนะครับเด็กๆอย่ามาจับของคุณตานะครับ คุณตาเลี้ยงเป็นเพื่อน มาใกล้แล้วมาใกล้แล้วโอ้โหคุ้นเหลือเกิน ให้หน่อยตาให้หน่อยให้หน่อยมาแล้วมาแล้วมาใกล้แล้วมา ให้แล้วใกล้โอ้มาแล้วมาแล้วมามามาจะขอกินให้ไหนลองให้ในมือสิโอ้ยได้ได้เอาสิมา ไหน โอ้ยโอ้ยได้มายื่นมือให้สิ อืม ไหนลองห้อยดังได้มั้งหมาสิบอ
โนเตเจ
อืม จะให้คุณตาลองให้ในมือนะครับ ไม่เอาไม่เอา ไปแล้วได้แล้วเข้ามาวิ่ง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 เข้าได้แล้ววิ่ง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  แย่กินมะม่วง
โนเตชิปของเออแผล โลน
เอาตุ้ยๆนะเรื่องๆนะ สีจะเดินสว่างได้เนาะ เป็นเงื้อนะ
ชิปโคชิปซับ และจริงจับ
อืม
ให้ได้ตบรบตะเกียบ เจ้าจี
แช่ได้บ่เนี่ย
ชิปเชื่อได้
มองหน้าอีกมองหน้าอีก กินน้ำม่วงเยอะเดี๋ยวขี้แตกนะ โอเคครับ